ไม่มีคนเข้ามาดูเลย
ใจเย็น
โจ อะไรกันวะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมากันแล้ว ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะครับโอ้โหอีกันสมายบอกว่าร้านอีแก่ นี่นะครับคนที่บอกผมอีแก่นะครับ นี่คือเสื้อของมันนะครับชื่อร้านว่า
เวอร์เลนชอ
อ่านว่าอะไรนะ
เวอร์เลนชอ
เวอร์เลนชอนะครับเป็นชอลิ้วเฮียงนะครับผมนี่เวอร์เลนชอลิ้วเฮียงนะครับอุ้ยหลุดมือนะครับโอ้โห เป็น แค่หลุดมือเฉยๆนะฮะ นี่ขายดีนะครับไม่ต้องมาซื้อแล้วนะครับเพราะเนื่องจากเจ้าของเขารวยไปแล้วนะครับเวอร์เลนชอ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน AWC Studio นะครับ ไม่มีนะครับคำว่า Studio ผมเติมเอง
มี
คุณหนูฉันไปไหนอ๋อการไปเที่ยวแล้วครับเพิ่งแยกกัน <laughs> กันสมัยนี่คือเจ้าของร้านนะครับ ลงทุนไป5 ล้านกว่าบาทนะครับ
ครับขายได้วันละ 2,500
<laughs> นะครับก็อีกสักปีหนึ่งน่าจะคืนทุนพอดี กันสมัยบอกว่ามึงนะมึง ดูนะครับความเคารพไม่มีกันแล้วกันนะฮะ ผมควรต้องใส่แมสไหม นะฮะ แต่ว่าร้านนี้จำกัดคนเข้า10 คนต่อ1รอบนะครับรอบละครึ่งชั่วโมงนะฮะคือขายดีมากขายดีจนน่าตกใจนะครับคือของตอนนี้เนี่ยหมดเกือบหมดละ นี่เดี๋ยวผมให้ดูของฝั่งนี้ นี่นะครับดำมืดไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเป็น power bank ผมเอง นี่ ไอ I'm so happy นี่ของใครอ่ะ อ๋อเฟิร์สก็ตอนนี้ก็ยังมีงานทำนะครับและอายุยังน้อยเดี๋ยวไว้ค่อยมาอุดหนุนก็ได้นะครับอุดหนุนคนที่อายุเยอะๆดีกว่าเช่นผมแต่ยังไม่เสร็จนะครับของอีกเดือนหนึ่งกว่าจะเสร็จ กระเป๋าก็มีนะครับ
อกเท่าไหร่ของพี่อ๊อฟมา spoil หน่อย
อะไรนะครับ
อกเท่าไหร่
อก
ของตัวเองอะ
อกตัวเองตอนนี้เหรอ
เสื้อที่จะทำ
อ๋อ46
มันใส่ไม่ได้
ทำไมอ่ะเราใหญ่กว่านั้นกันเหรอ
ดูตัวดิ
โอเคเดี๋ยวไปคิดใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ
แล้วก็อีกเดือนหนึ่งนะจะได้เสื้อ
ประมาณนั้นประมาณนั้นโอ้โห นี่นะครับ กางเกงสีส้มอย่างนี้นะครับ นี่ ถ้าสมมุติว่าไม่รู้จะใส่ไปไหนนะครับลองจุดไฟที่บ้านแล้วซื้อไปใส่ดูนะครับอันนี้
แบนพี่อาร์มเลยนะ
ขอโทษทีครับ ปุ๊บ กลับมาที่หน้าเราต่อนะครับ ต้นไม้นี้ของร้านอะไรนะครับ
Green Home FX ครับ
โอ้โห Green House Effect หรือ
Green Home
Green Home เหรอ
FX
Green Home FX ร้านนี้ก็ขายดีนะครับ อันนี้ก็ขายนะครับ พวกตัวอักษรพวกนี้ก็ขายหมดเลยนะครับ บ้านใครขาดวอลเปเปอร์อะไรพวกนี้ขายหมดนะฮะ ผมว่า
อันนี้ขาย
ไม่ได้ขายแต่เขาจะขายทำไมล่ะ มันยังไม่มีเสื้อของผม
ไม่จ้าไม่จ้า
ยังไม่มีเสื้อของผม
ไม่มีแจกจ้า
อย่าเพิ่งแจกเลยนะคะยังไม่คืนทุนเลยนะคะ ร้านก็ เป็นแบบนี้นี่ดูข้างหลังดูข้างหลัง นี่ AWC นะครับ C อันข้างหลังตรงนี้นะครับไม่ใช่นะครับเป็นเงาสะท้อนจากกระจก
เอาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวก็ปิดเอา
ผมว่าผมไปละนะฮะ
ไปดีกว่าเขาบอกไม่ต้องตามมานะครับจะปิดร้านแล้วครับ
ใช่ครับเขาใกล้ปิดร้านแล้วนะครับเดี๋ยวไว้มาพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็ได้นะครับร้านเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ก็เปิด
ก็เปิด
เพราะวันนี้วันเสาร์
เปิด 10 โมง นะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยปิด 2 ทุ่มนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ปิดตี 2นะครับ ไม่ใช่อันนี้ล้อเล่นปิดกี่โมงอ่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะ 2 ทุ่มเหมือนกันแล้วแต่อารมณ์เขาดีกว่าเราใช้คำว่าเปิด 10 โมงปิดแล้วแต่เจ้าของ นะฮะ ไม่มีคนเขาก็ปิดนะครับแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ปิดเลยครับเพราะว่าคนเยอะ พอละพูดไม่หยุดเลย
คนเยอะพอใครคนพวกนี้